น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงพลังงานทางเลือกแล้วกันนะนะครับเป็นรอกตกปลามือสองนะฮะก็สำหรับใครที่ งบน้อยนะครับแต่ว่าอยากได้รอกดีๆไว้ใช้สักตัวหนึ่งก็เลือกเป็นมือสองแล้วกันนะครับให้เลือกเลือกซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะนะครับไม่ใช่แค่ว่าต้องซื้อกับร้านน้าเท่านั้นร้านไหนก็ได้นะครับที่เรามั่นใจในบริการของเขานะครับว่าเขาจะไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จัดได้เลยครับนะตัวนี้เป็น Casitas หนึ่งห้าศูนย์ HG นะครับ Casitas หนึ่งห้าศูนย์ HG นะครับก็จะเป็นรอบเจ็ดนะไม่เป็นรอบเจ็ดครับมาดูในกล่อง ในกล่องเนี่ยก็จะมีใบประกันกับไดอะแกรมนะครับน้ำมันไม่มี นะครับก็มีถุงห่อรอกมาให้ แบบนี้ นะอะไรนี่เราไม่ได้สนใจเท่าไหร่มาดูตัวรอกกันดีกว่านะครับ ตัวรอกตัวนี้ก็มันรอกใช้งานมาแล้วแหละแต่ว่าสภาพเนี่ยเจ้าของเดิมใช้เนี่ยบอกเลยว่ารักษาสุดๆนะครับรักษาสุดๆเลยนะดูสภาพดีครับเนียนสวยมากนะครับเห็นไหม ดูความสวยซะก่อนนะครับ ก็มีคราบสกปรกตามการใช้งานบ้างนี่เล็กๆน้อยๆนะนะเพราะมันเป็นรอกใช้งานนะครับรอบ เจ็ดจุดสอง นะ เป็นไงความลื่นนะครับรอบ เจ็ดจุดสอง กำลังเบรกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า กิโล นะครับ ห้าจุดห้า กิโลอันนี้ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ยโอ้โหคนลื่นอะตัวนี้
อืม
นะ
ยัง ยัง
อะไรอะเอสสาม
เนี่ยเพิ่งหยุด
ดี spool spool เป็น เอส สาม ดี เหรอ เอช อี เอส อ๋อ โอเคนะครับมาดูระบบหน่วงกันนะตัวนี้เปิดฝาข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดลง อึ๊บนี่ นะระบบหน่วงก็จะเป็นเม็ดลาแบบนี้นะครับก็อันนี้มีสี่เม็ดก็เปิดปิดก็อย่างเงี้ยครับเม็ดลาใช้งานง่ายๆครับมีเปิดกับปิดแค่นั้นแหละนะครับเปิดกับปิดนะ ใครแบบอยากลื่นตีไกลก็ปิดหมดนะครับใครแบบอยากอ่ากลัวฟู่ก็เปิดเปิดหมดก็ได้แล้วค่อยมาทยอยปิดทีละเม็ดก็ได้ปิดปิดตรงข้ามก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับนะดูดู spool กันบ้างนี่นี่ spool นะ เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้มาดูตัว spool นะ นะ spool เนี่ย ไม่มีรอยนี่มีรอยหน่อยนึงว่ะว้าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นมีรอยหน่อยนึงตรงนี้เห็นปะ กล้องเห็นปะ
เห็นอยู่
เนี่ยเนี่ย
อืมอืมนิดนึง
อ่ามีรอยนิดนึงตรงนี้นะครับนะฝาคงฝาข้างนี่สวยนะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับถ้าสนใจก็จัดไปครับรอกสภาพเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนงบน้อยนะครับที่อยากมีรอกดีๆใช้สักหนึ่งตัวจัดไปครับผม Shimano Casitas หนึ่งห้าศูนย์ HG